เฮาอยู่บ้านจังซี่ อยู่ทางนอกจังซี่มันลำบากบ่ว่าเรื่องภาวะเงินฟงเงินเฟ้อกับอยู่ในเมืองอันไหนมันหนักกว่ากัน
เฮาว่าอยู่บ้านเฮามันจะโอเคกว่าเพราะข้าวบ่ต้องซื้อเฮือนบ่ต้องเซาข้าวเฮาบ่ได้ซื้อ แต่คันเฮามาอยู่ในเมืองมันต้อง
เขา
เสียทุกทาง
ค่าเช่าห้อง
ค่าซื้อข้าว ต้องได้จ่ายทุกทาง คันอยู่พู้นเฮาบ่ได้จ่ายหยังหลายเดะเฮือนก็บ่ต้องจ่าย
แล้วก็แพงด้วย
แม่น เข้ามาในเมืองนี้แพงแพงกว่าเขตบ้านเฮา
อ๋อ ก็เลยยากเลย
<laughs> ก็เลย
แต่ว่ามันก็บ่มีบ่อนเที่ยวเด้ล่ะอยู่บ้านนอกอ่ะ
แม่น
ก็สิบ่แม่นสิอยากเที่ยวแน่อยู่บ่
<laughs> อยากเที่ยวอยู่ แต่เงินบ่หลายมันเที่ยวบ่ได้ตอนนี้
สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะครับบรรยากาศเช้าๆ 6 โมงเช้านะฮะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศ ริมโขง นะที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแม่น้ำโขง นะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นบึงกาฬ ที่นี่เมืองปากซันแขวงบริคำไซ นะครับสปป.ลาว น้ำโขง ไหลแรงนะครับช่วงนี้ฮะ น้ำก็จะเชี่ยวพอสมควรนะครับเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะ ฝนตก นะครับตื่นแต่เช้าเนี่ยพาทุกคนมาดู ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับที่ หลายๆคนนะครับ มานั่งชิลกันในช่วงเย็นๆนะฮะ เนี่ยบรรยากาศอยากจะเล่าให้ฟังว่า แตกต่างกันมากนะครับสำหรับกลางวันกับกลางคืน
ไปอยู่ต่างแขวงตลอดเลย
นะฮะตรงนี้นะฮะ
บ่ได้อยู่ฮอดเฮือน
โอ้นั่นก็จะเป็น
หน้าบ่ได้แล่นแล้วบ่ ขึ้น
แพในน้ำ
3 กิโล
คงเป็นบ้านเลยแหละครับ
บ่ได้แล่นเลย เดี๋ยวมันลงคือเก่าแล้วไหม
บรรยากาศดีๆนะ ก็ยามเช้าก็จะมีคนมาออกกำลังกาย แต่เช้านี้ก็ เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเมื่อวานช่วงเย็นๆนะฮะ ผม ขับรถจากหาข้าวกินแถวนี้ก็ ไม่มีร้านเปิดเลย นะครับ ไม่มีร้านไหนเปิดเลยเพราะ ก็ฝนตกนะ แต่เนี่ยผมทำไมผมอยากจะพา ทุกคนเดินดูว่า อยากจะเล่าว่าตรงนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ย รถจะเต็มนะฮะ ที่นี่ ผมไม่รู้ว่า เพราะอะไร เรื่อง หรือว่า พี่น้องทางสปป.ลาวเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ปาร์ตี้อะฮะสนุกนะครับ นี่เห็นไหมผับนะแดงๆอยู่ข้างหน้านั่นนะฮะ เมื่อคืนนี่ รถนี่เต็มหมดนะครับแถวนี้ เต็ม ผมยัง ในฐานะที่ ผมก็ เป็นนักดนตรีนะฮะที่ผมก็เคยเล่น ตามร้าน ที่ไทยมันไม่ขนาดนี้นะฮะ มันไม่ขนาดนี้จริงๆเนี่ยฮะผับนี้ เป็น อะไรอะบิวของปากซันเนี่ย เมื่อคืนนี้เต็มนะครับรถจักรนี่เต็ม โอ้โห แล้ว ก็มาพูดกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้นะ ผมว่า โอ้ไม่ดีมันก็ ทุกอย่างมันมีทางออกหมดละ ใช่ไหม มันก็เหมือนกับ การทำมาหากินมันก็ต้องไปต่อ แต่ผมเห็นเขาลางว่าเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่นี่ นะครับ ที่มันน่าจะดีเนี่ย ก็คือเนี่ยครับเป็น ร้านกินดื่มเนี่ย ฮะ เช้านี้พาทุกคนออกมาเดิน บริเวณนี้นะครับ เต็มหมดเลยผมโอ้โหอัศจรรย์ใจมากเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนที่บ้านเรานี่ผมว่า เจ้าของกิจการนี่รวย <laughs> รวยจริงๆนะฮะ แต่พอมาตอนกลางวันนี่เงียบนะ เงียบกิ๊บเลย ก็ช่วงบ่ายๆก็จะคึกคักกัน คนเดินทางนะครับ เมื่อคืน ฝั่งบึงกาฬฝั่งนี้ก็ ดูเหมือนจะมี ถนนคนเดินหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม ออกมา พาทุกคนดูบริเวณบรรยากาศริมโขง ในช่วงเช้าๆเนี่ยอาทิตย์กำลังขึ้นแต่ฟ้าเปิดนะครับวันนี้ฟ้าเปิด เผื่อว่าการเดินทางวันนี้ผมต้องกลับไปอาบน้ำก่อน กลับไปอาบน้ำ <laughs> กินกาแฟก่อน ที่จริงอยากจะลุกมาตั้งแต่ตี 5แล้ว อยากจะลุกมาตั้งแต่ตี 5แต่ว่า ก็คือมันหมอกอะ หมอกหลังฝนอะนะครับ ผมก็เลย เดี๋ยวอดใจรอให้มันถึง6 โมงเช้า เนี่ยจัวน้อยออกบิณฑบาต นะครับก็มีคนมาออกกำลังกายกันบ้าง นะครับผม โอเคเดี๋ยวกลับห้องไปอาบน้ำเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อแล้วกันนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตอนเช้านะฮะฟ้าเปิดเนี่ยผมมาอาบน้ำแต่งตัวจะออกมาข้างนอกนะครับวันนี้ตั้งใจจะไปที่ สวนสาธารณะนะครับเป็น ที่มีอนุสาวรีย์ท่านศรีสมพรลอวันไสนะฮะ ท่านเป็นคนที่สร้าง เมืองปากซันนะฮะจากคนพื้นที่ก็บอกมาอย่างนั้น นะครับพออาบน้ำเสร็จฝนตกตึมนะ <laughs> พายุอะไรก็ไม่รู้นะต้องนอนรอนู่นน่ะจนตะวันช่วงบ่าย นะครับเนี่ยผมก็เพิ่งได้ออกมานะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปดูบรรยากาศสวนสาธารณะเขามีอะไรไหมในวันที่พายุเข้าแบบนี้นะฮะเราอยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้าน ไซมงคล นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะไปดูสวนสาธารณะดูหน่อยว่าจะมีสาวๆให้ดูไหม สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันอีกครั้งในรอบสายๆ นะฮะ ก็โอ้โหวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็เลยเนี่ยมันก็เริ่มซาหน่อยแล้วแต่ฟ้าก็ยังไม่เปิดนะมันก็เที่ยวตกมาเป็นละลอกละลอก ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ หน้าสวน เขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ สวน ศรีสมพร นะครับข้างบนก็จะเป็น อนุสาวรีย์ นะฮะอนุสาวรีย์ท่านศรีสมพร รอวันไซเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูหน่อย ตามที่ได้ข้อมูลจากคนพื้นที่นะครับ เขาบอกว่า ท่านศรีสมพรเนี่ย เป็นคนสร้าง เมืองปากซันนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็เขาก็สร้างอนุสรณ์ไว้เพื่อระลึกถึง คุณงามความดีของท่าน ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ข้างในสวนสาธารณะนะครับ พามาชมบรรยากาศ อันนี้ ก็ผมก็ถามบางคนนะรูปปั้นเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่า เป็นฟาน นะครับใครรู้บอกที ว่าเขาปั้นตัวอะไรนะอันนี้ไม่รู้จริงหางกุดๆนะ ถ้าจะบอกว่าเป็นอันนู้นอันนี้ผมกลัวว่าผมจะพูดไม่ถูกนะ เนี่ยครับในบริเวณสวน ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เป็นเหมือนบ้านเรานี่นะครับลานแถวนี้ จะเป็นลานกิจกรรมนะครับก็ไม่แน่ถ้าปกตินะครับฝนไม่ตกนี่ ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยอย่างเนี้ยก็จะเป็นลาน เขาเรียกลานแอโรบิก นะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ อันนี้ เขาเรียกว่า หอหลักเมือง นะครับ ก็จะเป็น รูปปั้นจำลอง นะฮะ ตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นยังไงมายังไงนะครับ ก็บอกเล่าได้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามนะครับ ของพี่น้อง ชาวปากซันเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า หอหลักเมืองมิ่งมุงคุณบริคำไส อุ้ยสวยงามมากนะครับ ก็ทุกที่เมืองใหญ่ๆนะครับเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาจะต้องมี หอหลักเมืองแบบนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูโดยรอบ ตรงนั้นก็คงจะเป็นห้องการนะครับ แต่ตามที่สังเกตนี่ผมว่า ตามที่สังเกตเนี่ยผมว่า เขาคงกำลังที่จะสร้างจะพัฒนากันไปเรื่อยๆแหละ นะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดมุมกล้องไม่ดียังไงนะครับเพราะว่า มันฟ้ามันครึ้มมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ สวยงามแล้วก็พื้นที่กว้างนะครับ ดู ก็จะมี เหมือนชนเผ่าอะนะฮะ เป็นสวนที่สร้างไว้ ให้ลูกหลาน หนึ่งก็คือเป็นที่พักผ่อน สองเป็นลานกิจกรรม อย่างที่สามนี่คือสืบเล่าเรื่องราว นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ไม่มีข้อมูลเลยดีกว่า ก็พามาชมนะครับ พอดีฝนหยุดตก เอาเนี่ยพี่น้องเป็นตัวอะไรเนี่ย ใช่ฟานไหมเขาเรียกฟานไหม นะครับ มีตัวใหญ่ตัวน้อย แล้วก็เสาตรงนี้ ไม่มีชื่อนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนผมไหม นะ เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ เป็นทำเป็น ผมว่าไม่ใช่ไม้หรอกแต่ว่า ก็เลียนแบบไม้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องครับ ผมไม่รู้นะ ว่า แบบนี้เขาเรียกว่าธาตุหลวงหรือว่า พระธาตุพนม <laughs> ถ้าแถวสกลนครนี่ผมเรียกคิดว่าเป็นพระธาตุพนมเลยนะ ครับ พี่น้องที่รู้นะครับ พี่น้องทางลาวเด้อคันเป็นหู้กับ คอมเมนต์เด้อ นะเพื่อเป็นความรู้นะครับให้คนที่ เข้ามาเนี่ยจะได้ ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน หอหลักเมือง โอ้สวยงาม เนาะยิ่งใหญ่ สมกับเป็นหอหลักเมือง บริคำใส เนี่ยตอนแรกเอาจริงๆผมก็หวังว่า มาสวนสาธารณะใช่ไหมฮะทุกที่ จะมีวัยรุ่นมาออกกำลังกายมา แต่ครั้นี้ฝนมันตกทุกคนโอ้โห ก็กะว่า จะมาตามหา กุหลาบปากซันหน่อย ไม่รู้จะเจอไหม มันคงไม่มีหรอก <laughs> พูดถึงนะครับ โอ้โห บรรยากาศแม่หายใจไม่ทั่วท้องเลยดูฟ้า เนี่ยครับ อันนี้ก็ เป็นเหมือนเครื่องดนตรีนะฮะ เนี่ย เป็นเหมือนเครื่องดนตรีโบราณเป็น อันนี้ก็คงเป็นเครื่องเป่าชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นชนเผ่า นะครับ เฮ้ยมีสาวด้วยทุกคน อันนี้เป็นชนเผ่า <laughs> แหมจริงเลยเรา ดูทางนี้เป็นนายพราน สาวสบายดี
สบายดี
เนี่ยฮะเป็นนายพรานนะครับ เขาเรียกอะไรวิถีชีวิต นะ การเป็นอยู่ นะครับ บอกเล่าเรื่องราวแต่ว่าผมว่ามันคงอยู่ในช่วงที่เขากำลังปรับปรุงอ่ะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ไปขออนุญาตคุยกับน้องเขานะฮะแล้วก็ขอสัมภาษณ์ นะครับก็ดวงดีมากนะฮะน้องเขาก็ โอเคนะครับ ก็ที่จริงแกก็ไม่ใช่คนในพื้นที่เมืองนี่หรอกบ้านก็อยู่ข้างนอกออกไปอีก นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสัพเพเหระนะฮะ เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ นะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมนะครับไปคุยกับน้องเขาครับน้องเก่งสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยน้องเป็นคนนั่นในพื้นที่นี่บ่หรือจังใด
บ่แม่น
เฮือนอยู่ไสปะนี่
อยู่ยอยไห้
ย้อยไห้
แม่น
มันเป็นจังไดย้อยไฮนี่ขึ้น เขาเอิ้นตำบลบ่
เป็นบ้าน
บ้านย้อยไฮ
บ้านยอยหาย
แล้วมันออกจากนี่ไปไกลไหมนี่
ประมาณ33 กิโล
33 กิโล
33 หลัก
33หลัก
แม่น
แต่ดูนะครับ ทุกคนครับน้องเขาก็จะภาษาไทยชัดเจนมาก นะ ก็แสดงว่าน้องเคยไปทำงานที่ประเทศไทย
เคยไปอยู่แต่น้อย
เอ้ย
ตั้งแต่
ยังไง
ไปอยู่นำน้าสาวตั้งแต่7 ปี แต่กลับมาบ้านอีกเทื่อหนึ่งก็ตอน16
ไปอยู่กับน้าสาว
แม่น
เพิ่นพาเฮ็ดหยังมาเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้าง
แล้วน้องไปเฮ็ดหยังอยู่นั่น
ตอนไปทำอิฐก็ไปซักเครื่องล้างถ้วยให้เพิ่น
โอ้ ก็เลยได้ไปอยู่ไทยเนี่ยตั้งแต่น้อยเลย
แม่น
ป้าด เราไปอยู่พุ่นเราไม่เฮียนยังไงกลับไปกลับมาที่บ้านเนี่ย
ช่วง2-3 ปีหลังกลับไปกลับมา แต่ว่าแล้วก็ตัดสินใจออกโรงเรียนก็เลยไปอยู่พุ่นเลย
โอ้ แล้วอันซุมื้อนี่อันพี่น้องเพิ่นยังอยู่ทางพุ่นบ่
แม่น เพิ่นยังอยู่พุ่นอยู่
ก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่พุ่นรับเหมาจังซี่
แม่น
เรา ได้พักหลังนี้ได้ไปอยู่กับเพิ่นอีกบ่
พักหลังก็ไปอยู่จนฮอดอายุ21 ปีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเลย
มันเป็นจังไดการไปอยู่ประเทศไทยกับคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองไปมันเป็นลักษณะใด
ที่เราไปอยู่เราโชคดีญ้อนมันมีแต่พี่น้อง แต่คันไปอยู่แบบกับผู้อื่นเราก็บ่รู้แต่ว่าโดยรวมมันก็ดี ไปอยู่ถูกบ่อนดีก็บ่อนดีไปอยู่
อ๋อ อันนี้เขาเจ้าอันใช้งานก่อสร้างก็บ่แม่นว่าเขาเจ้าเฮ็ดหม้องนี้เสร็จแล้วเขาเจ้าก็ย้าย
แม่น ย้ายไปตามสายงาน ตามที่ผู้ว่าจ้างว่าจ้างเราไป เราก็ย้ายไปนำเขาเจ้า
โอ้ บัดนี้ได้ฝีมือได้หยังมาใส่ทางพี่บ่บัดตอนนี้
แต่อยู่หน่อยหนึ่ง
เอ้า
<laughs>
<laughs> แล้วปัจจุบันอยู่บ้านนี่เฮ็ดแนวใด
อยู่บ้านขายเครื่อง เฮ็ดนา เลี้ยงงัว
กูก็เฮ็ดนาอยู่
แม่น เฮ็ดอยู่
เลี้ยงงัวขายเคียงอยู่บ้าน
แม่น
โอ้ แล้วบ่คิดว่าสิกลับไปอีกติเฮ็ดเวียกนำหน้านำญาติพี่น้องอีกติ
น่าจะบ่ได้กลับไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นอยู่กันเป็นคู่ครอบครัว ผู้โสดไปอยู่มันก็จะอยู่ยาก เพราะว่าเขาเจ้าอยู่กันเป็น คู่ผัวคู่เมียแล้ว
โอ้ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านเลย
ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน
แต่บ่เพิ่นว่าบ้านเฮาก็พออยู่คันบ่อันนี้เกินไปบ่ดิ้นบ่ฮนเกินไปเนาะ
แม่น
แล้วมื้อนี้น้องมาจังไดนี่มาเล่นมาเที่ยวจังได
เอาเข้ามาทำธุระอยู่นี่2-3 มื้อ
โอ้มาเฮ็ดธุระอยู่ทางนี้
แม่น
ก็พอดีนะครับก็ถือว่าดวงดีนะครับทุกคนผมก็มาเจอน้องเขา ก็พอดี ปกติแล้วน่าจะเป็นสวนที่เขาออกกำลังกายแต่นี่มิดซีรีอยู่
มันเป็นนำพายุเข้า
ฝนตกอันนี้มันเข้าได้จักมือเหรอฮะ
มื้อนี้เป็นมื้อที่8ที่พายุเข้า
อ๋อ เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นก็มีอันรถไฟฟ้าพาลูกพาเต้ามาขี่ นะครับ
พากันเลาะ
ก็ดีก็ดีก็ดีนะฮะโอ้ยเฮ็ดจังได๋คันแม่นว่าแล้วเวียกแล้วการนี่สิเป็นนางเอกช่อง พอสิมีเวลาบ่
โอ้
<laughs> ยังบ่มั่นใจ
ยังบ่มั่นใจเทื่อ
โอเคนะครับเพราะว่าบางครั้งแกก็อาจจะมีธุระนะครับ แล้วบัดนี้อันเฮาอยู่บ้านจังซี่ อยู่ทางนอกจังซี่มันลำบากบ่ว่าเรื่องภาวะเงินฟงเงินเฟ้อกับอยู่ในเมืองอันไหนมันหนักกว่ากัน
เฮาว่าอยู่บ้านเฮามันจะโอเคกว่าเพราะข้าวบ่ต้องซื้อเรือนบ่ต้องเช่าข้าวเฮาบ่ได้ซื้อ แต่คันเฮามาอยู่ในเมืองมันต้องเสียทุกทาง
เขา ค่าเช่าห้อง
ค่าซื้อข้าว ต้องได้จ่ายทุกทาง คันอยู่พู้นเฮาบ่ได้จ่ายหยังหลายเดะเรือนก็บ่ต้องจ่าย
แล้วก็แพงด้วย
แม่น เข้ามาในเมืองนี้แพงแพงกว่าเขตบ้านเฮา
อ๋อ ก็เลยยากเลย
<laughs> ก็เลย
แต่ว่ามันก็บ่มีบ่อนเที่ยวเด้ล่ะอยู่บ้านนอกอ่ะ
แม่น
ก็สิบ่แม่นสิอยากเที่ยวแน่อยู่บ่
<laughs> อยากเที่ยวอยู่ แต่เงินบ่หลายมันเที่ยวบ่ได้ตอนนี้
โอเคนะครับก็วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศ นะครับที่สวนสาธารณะในวันที่ฝนตกผมไม่รู้จะไปไหนเพราะโชคดีมาเจอน้องเขาก็มานั่งคุยกันนะครับก็เลยขออนุญาตน้องเขา สัมภาษณ์นิดหน่อย นะครับเกี่ยวกับความเป็นอยู่ นะครับผมวันนี้ก็ ต้องลาแล้วน้องกิ่ง ปิดคลิปให้หน่อย
สบายดีเด้อเชิญมาเที่ยวประเทศลาวเด้อ
โอเคสบายด
สบายดี
ี